ทนายเดชาเป็นคนขี้เมาไปแล้วนะ อกหักรักคุดด้วย เขาไปมัวแต่ไปเที่ยวต่างประเทศสามประเทศ เอาเปรียบเราไง ไม่ทำงาน ผลงานไม่มี คุณแม่เบิกเงิน เบิกเงิน เบิกแต่เงิน คือคนเราเนี่ยมีมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนทนายได้นะ
แต่ไม่เปลี่ยนใจ
ไม่เปลี่ยนใจ ทนายไม่เก่งเราก็เปลี่ยน
ก็ขออนุญาตพูดสั้นๆนะครับผมไม่ได้เป็นตามที่เขากล่าวหาผมขอใช้สิทธิทางศาลนะครับไปสู้กันในศาลการไม่เอาใจใส่คดีเดินทางเที่ยวอย่างเดียวเรียกแต่เงินอะไรต่างๆนะฮะ “แม่แตงโม”จะกล่าวหาผมก็ได้แต่คุณต้องมีหลักฐานถ้าคุณไม่มีหลักฐานคุณก็ต้อง รับผิดชอบในสิ่งที่คุณพูด ไปทำให้คนที่เขามีปัญหากับผมเอาไปทำคอนเทนต์ต่อ
กลายเป็นประเด็นที่ต้องขึ้นศาลอีกแล้วแน่ๆค่ะคุณผู้ชมสำหรับกรณีของทนายเดชากับการทำคดีแตงโมที่ก่อนหน้านี้นะคะมีการออกมาเปิดเผยจากอาจารย์ปานเทพว่า “แม่แตงโม”ได้ปลดทนายเดชาออกจากการทำคดีการเสียชีวิตของลูกสาวแล้วก่อนที่ต่อมานะคะทนายเดชาจะออกมาโต้กลับว่าไม่ได้ถูกปลดค่ะแต่ว่าแค่หมดสัญญาเท่านั้นจนเวลาผ่านไปสักพักค่ะแม่ของแตงโมได้ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อว่าที่ต้องเปลี่ยนทนายก็เพราะว่าทนายเดชาเนี่ยเที่ยวแต่ต่างประเทศไม่ได้ใส่ใจการทำคดีซึ่งล่าสุดทนายเดชาก็ได้ขออนุญาตตอบเรื่องนี้แบบสั้นๆแต่ว่าชัดเจนนะคะว่าไม่ได้เป็นไปตามที่เขากล่าวหาและขอใช้สิทธิ์ทางศาลค่ะ หลังจากที่ศาลจังหวัดนนทบุรีได้พิพากษายกฟ้องจำเลยในคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดานะคะได้แก่แซนวิสาพัฒน์กระติกอิสรินนายพีมและนายจ๊อบนิทัศน์ในความผิดฐานหมิ่นประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายซึ่งก็ถือว่าสิ้นสุดกระบวนการของศาลชั้นต้นแล้วนั้นก็ได้มีการออกมาเปิดเผยจากอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะถึงประเด็นที่หลายฝ่ายให้ความสนใจนั่นก็คือคุณแม่พนิดาศิระยุทธโยธินคุณแม่ของแตงโมเลิกจ้างทนายเดชากิติวิทยานันท์แล้วโดยอาจารย์ปานเทพได้โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก ค่ะว่าคุณ “แม่แตงโม”เลิกจ้างทีมทนายเดชาแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอกสารที่ส่งมอบให้คุณแม่ก็เป็นคำฟ้องคำเบิกความพยานโจทก์จำเลยและคำพิพากษาของศาลไม่ได้ส่งมอบหลักฐานอื่นที่มีมากมายหลายหลังตามที่มีข่าวในสำนวน ทั้งนี้นะคะในเอกสารการยกเลิกการว่าจ้างระบุข้อความเรื่องยุติการว่าจ้างและขอเอกสารคืนข้าพเจ้านางพนิดาศิระยุทธโยธินผู้ว่าจ้างได้มาแจ้งความประสงค์มายังบริษัทเดชาแอนด์ ไอ บี เอส จำกัดว่ามีความประสงค์ให้ยุติการดำเนินการเพียงเท่านี้และหลังจากนี้ไปข้าพเจ้าในฐานะโจทก์ร่วมจะไปดำเนินการขยายระยะเวลาในการอุทธรณ์ด้วยตนเองและจะแต่งตั้งทนายความเข้ามาเพิ่มเติมเพื่อดำเนินการในชั้นอุทธรณ์ต่อไป จึงให้ทนายเดชาและทีมทนายความยุติการดำเนินการเพียงเท่านี้ และในวันนี้ได้มารับคำฟ้องคำเบิกความพยานโจทก์จำเลย และคำพิพากษาของศาลไปเพื่อประกอบในการให้ทนายความท่านใหม่ดำเนินการต่อไป และในวันนี้ได้รับมอบเอกสารเกี่ยวกับคดีนายชัยวัฒน์เกี่ยวกับการยักยอกทรัพย์ รวมทั้งเอกสารและวัตถุพยานให้กับข้าพเจ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งสองฝ่ายได้อ่านข้อความและเป็นไปตามเจตนารมณ์ จึงลงลายมือชื่อไว้เป็นหลักฐานต่อหน้าพยาน นอกจากนี้นะคะ อาจารย์ปานเทพก็ยังได้มีการไปขยี้ประเด็นนี้อีกครั้งในรายการ News Hour เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่ได้มีการพูดเรื่องของการส่งมอบเอกสารของทีมทนายในคดีของแตงโมค่ะว่าทำไมถึงมีแค่นี้ ทนายเดชาจะมอบเอกสารทั้งทีผมก็นึกว่าคุณแม่คงได้เอกสารเป็นลังๆที่เขาบอกว่าสอบกันเยอะแยะเอกสารนู่นนี่นั่นพยานวัตถุมีภาพเพิ่มเอกสารพยานวัตถุเป็นหลายร้อยลังเป็นหลายสิบลังผมก็ไม่เห็น ผมนึกว่าส่งมอบเยอะกว่านี้ ผมนี่ผิดหวังเลย ในฐานะที่ไม่ค่อยรู้เรื่องกฎหมายนะ แต่ว่าคดีนี้ก็ย้ำอีกทีว่าทนายเดชาเป็นทนายที่ว่าแล้วแพ้คดี แล้วผู้ว่าจ้างก็ตัดสินใจเลิกจ้าง ส่วนจะเลิกจ้างด้วยเหตุผลอะไรผมก็ไม่ทราบได้ แต่เดี๋ยวเขาจะหาทนายคนใหม่แล้วตอนนี้ ก่อนที่ต่อมานะคะ ทางฝั่งของทนายเดชาได้มีการตอบชาวเน็ตที่เข้าไปถามขณะที่กำลังไลฟ์ว่าทนายเดชาไม่ได้ทำคดีให้แม่แตงโมแล้วหรอ ซึ่งทนายเดชาชี้แจงค่ะว่าผมรับจ้างแม่แตงโมในการว่าความแค่วันที่ศาลชั้นต้นตัดสินแค่นั้น ส่วนศาลอุทธรณ์เป็นดุลยพินิจของคุณแม่ว่าจะไปจ้างใครทำ ทนายเดชาบอกด้วยนะคะว่าผมกับคุณแม่เนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน เมื่อวานก็ยังคุยกัน เรียนเพื่อทราบนะครับ มีนักข่าวโทรมาถามนะ คุณแม่จ้างผมว่าความในศาลชั้นต้นศาลจังหวัดนนท์ สัญญาว่าจ้างสิ้นสุดในวันที่ศาลมีคำพิพากษา หลังจากนั้นผมไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับคดีแตงโม ชัดเจนนะในประเด็นนี้ ไม่มีอะไรที่ต้องถามเรื่องคดีแตงโมอีกต่อไป ก็น่าจะตอบครั้งสุดท้าย หลังจากนั้นก็อาจจะต้องไปตอบกันในศาล ถ้าเกิดใครพูดแล้วผมเสียหาย ผมก็ฟ้องเป็นคดีหมิ่นประมาทไปแล้วกันแล้วก็ไม่ต้องมาถามเรื่องคดีแตงโม เพราะว่าผมไม่ได้รับผิดชอบแล้ว และไม่ได้มีใครเลิกจ้างอะไรผม สัญญาจ้างสิ้นสุดแค่ศาลชั้นต้น จบนะ แค่นี้นะ ก็ถือว่าเป็นการเตือนครั้งแรกและครั้งสุดท้าย จบ ไม่ต้องถามผม ไปถามคนอื่นที่เขารับผิดชอบ
ทนายเดชาไม่ได้ทำคดีให้แม่แตงโมแล้วครับคืออย่างนี้ครับคดีแตงโมเนี่ยนะครับก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับผมนะครับรับจ้างแม่แตงโมในการว่าความแค่วันที่ศาลชั้นต้นตัดสินแค่นั้นครับ นะครับเขาว่าจ้างแค่ศาลชั้นต้นตัดสินนะครับส่วนศาลอุทธรณ์เป็นดุลพินิจของคุณแม่ว่าจะไปจ้างใครทำครับผมกับคุณแม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเมื่อวานยังคุยกันนะ นะครับนะเรียนเพื่อทราบนะมีนักข่าวโทรมาถามนะฮะ นะคุณแม่จ้างผมว่าความในศาลชั้นต้นศาลจังหวัดนนท์ นะสัญญาว่าจ้างสิ้นสุดในวันที่ศาลมีคำพิพากษาหลังจากนั้น ผมไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับคดีแตงโม นะครับชัดเจนนะนี่ประเด็นนี้นะ
ตอนแรกนะคะ ทนายเดชาก็เคลียร์ชัดไปแล้วค่ะ แต่ว่าล่าสุดนี่สิคะ คุณแม่ของแตงโมได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อ ชนิดที่เรียกว่าคดีพลิกอีกแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม โดยคุณแม่พนิดานะคะ ได้เดินทางไปที่ DSI เรื่องของคดีแตงโมค่ะ พร้อมกับให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน ที่ได้ถามถึงเหตุผลที่ปลดทนายเดชา ซึ่งตรงนี้คุณแม่ก็ถามก่อนเลยว่าพูดได้หรอทนายเดชาเนี่ยเขาเป็นคนขี้เมาไปแล้วนะ อกหักรักคุดด้วย แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจการทำงาน มัวแต่ไปเที่ยวต่างประเทศ สาม ประเทศ ซึ่งตอนเลิกจ้างไม่ได้มีการเคลียร์ใจอะไรกัน แต่คุณแม่ไม่ไหวที่มาเอาเปรียบเราไม่ทำงาน ผลงานไม่มี และพอนักข่าวถามว่าคุณแม่รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรแปลกๆไหม คุณแม่ก็บอกว่ามันมีแต่ว่าแม่ไม่พูดดีกว่า คุณแม่ย้ำด้วยนะคะว่าทนายเดชาเนี่ยไปต่างประเทศบ่อย แล้วเขาจะเอาเวลาที่ไหนไปทำคดีให้คุณแม่ ไม่เคยใส่ใจ และโดยปกติแม่เป็นคนที่ให้เกียรติทนายทุกคน ให้เขาทำงานได้เต็มที่ไม่ต้องเกรงใจเรา แต่พอให้เกียรติแล้วให้เต็มที่ก็จะโดนแบบไม่เต็มที่โดนเอาเปรียบ คุณแม่บอกด้วยค่ะว่าทนายคุณแม่ก็แปลก เหมือนเข้ามาเขาจะรู้ว่ามันสบาย เพราะคุณแม่เนี่ยไม่ได้เข้มงวดเหมือนผู้ว่าจ้างคนอื่นๆ ไม่ถามไถ่เพราะให้เกียรติเขา ทนายคนที่เขาเข้ามาก็จะเบิกแต่เงิน ทั้งนี้คุณแม่ยังบอกอีกนะคะว่าคนเรามีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนทนายได้นะ ถ้าทนายไม่เก่งเราก็เปลี่ยน แต่ยืนยันว่ายังเป็นเพื่อนกับทนายเดชาค่ะ
เหตุผลอะไรที่คุณแม่ปลดทนายเดชาคะ
พูดได้เหรอ
พูดได้ค่ะคุณแม่
ทนายเดชาเป็นคนขี้เมาไปแล้วนะ
อุ๊ย
จริง
แรงมากคุณแม่
ๆอกหักรักคุดด้วย
อ๋อเหรอคะ
<laughs>
แล้วแสดงว่าคือเขาไม่ได้ใส่ใจการทำงานให้กับคุณแม่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
เขาไปมัวแต่ไปเที่ยวต่างประเทศสามประเทศ
อืมก่อนปลดนี่ได้มีการเคลียร์ใจกันไหมคะว่า
ไม่มีค่ะ ไม่ไม่ได้เคลียร์เลยเอ่อคุณแม่คิดเองว่ามันไม่ไหวแล้วอะคือเอาเปรียบเราไง ไม่ทำงาน
อืม
ผลงานไม่มี แล้วก็ไม่เคยถามว่า คุณแม่ตรงนี้จะทำอย่างนี้ดีไหมตรงนี้คิดอย่างนี้ดีไหมอะไรเหมือนทนายคนอื่นเนี่ย
อืม
ไม่เคยถามอะไรคุณแม่เลย แล้วก็ไม่เคยส่ง เอ่อความคืบหน้าของคดีให้คุณแม่ทราบเลย
อืม
คุณแม่รู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันแปลกๆไหมคะ
มันมีค่ะ แต่คุณแม่ไม่อยากพูด คุณแม่พูดไม่พูดดีกว่า เนาะ
อืม
มันก็มีทุกคนคงทราบคุณแม่ว่าเนาะ แต่ก็นั่นแหละ เราก็ ปลดเข้าไปแล้วนะคะ เลิกจ้างก็เท่ากับว่า อาจารย์บอกว่า ให้คุณแม่อยู่กับปัจจุบัน อย่าไปนึกถึงเรื่องเก่าๆ
อืม อืมแสดงว่าที่ผ่านมา คุณแม่อยากจะทำอันนู้นอันนี้แต่โดนทนายเดชากันไว้ตลอดเหรอคะ โอ้
คือทนายคุณแม่นี่ก็แปลกเนาะแบบ เหมือนเขาเข้ามาเขาก็จะรู้ว่าเขาจะสบายอะ เหมือนคุณแม่ ไม่เข้มงวดเหมือน ผู้ว่าจ้างคนอื่นไง ใจดีไม่ถามไม่ถ่ายไม่อะไรเพราะเราให้เกียรติเขาให้เขาทำมาสิ ใช่ไหมคะแล้วคุณติดขัดหรือมีอะไรตรงไหนเนี่ย คุณมาบอกเราสิ อ่าแต่นี่ไม่มีทุกคนเลยนะมีแต่เอาเงินเอาเงินเบิกเงินคุณแม่เบิกเงินคุณแม่เบิกเงินเบิกเงินเบิกแต่เงินนี่ต้องพูดอย่างนี้เลยคือคนเราเนี่ยมีมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนทนายได้นะ
อืม อืม แต่ไม่เปลี่ยนใจ
ไม่เปลี่ยนใจทนายไม่เก่งเราก็เปลี่ยน
และแน่นอนค่ะคุณผู้ชมว่าเรื่องนี้น่าจะไม่จบง่ายๆค่ะ เพราะว่าวันนี้ทางทนายเดชาได้ตอบคอมเมนต์ชาวเน็ตที่เข้าไปถามประเด็นร้อนดังกล่าว ขณะที่กำลังไลฟ์พูดคุยข้อกฎหมาย ซึ่งทนายเดชาเอาเรื่องนี้ไปตอบช่วงท้ายๆค่ะ เพราะว่ามองว่ามันเป็นเรื่องที่มันไร้สาระ ทนายเดชาตอบประเด็นนี้ไปว่าเรื่องแม่แตงโมที่ไปให้สัมภาษณ์สื่ออะไรต่างๆ ก็ขออนุญาตพูดสั้นๆว่าผมไม่ได้เป็นตามที่เขากล่าวหาแค่นั้นแหละส่วนเรื่องการชี้แจงก็ขออนุญาตไปชี้แจงในศาล เพราะว่าถ้าผมได้รับความเสียหายเนี่ย ผมก็จะใช้สิทธิ์ทางศาล ก็ไปสู้กันในศาล ว่าผมได้มีพฤติกรรมตามที่ถูกกล่าวหาหรือไม่ ก็ขออนุญาตสั้นๆ ผมขอใช้สิทธิ์ทางศาลนะครับ ผมไม่ได้มีพฤติกรรมตามที่เป็นข่าวตามที่คุณแม่ให้สัมภาษณ์ ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมจะฟ้องร้องดำเนินคดีกับบุคคลที่ทำให้ผมเสียหาย เอาสั้นๆก็ขอใช้สิทธิ์ทางศาลแค่นั้นนะ ว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามที่คุณกล่าวหาก่อนจะย้ำอีกครั้งนะคะว่าชัดเจนนะครับ สั้นๆนะ เดี๋ยวผมฟ้องศาลนะครับ และยังบอกด้วยว่าไม่ต้องถามอะไรอีก เพราะมานั่งตอบโต้ไม่เกิดประโยชน์นะ ไปทำให้คนที่เขามีปัญหากับผมเอาไปทำคอนเทนต์ต่อ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมฟ้องศาลแล้วก็ให้ทุกคนไปชี้แจงในศาลว่าผมเป็นไปตามที่เขากล่าวหาหรือไม่ เช่นเรื่องการไม่เอาใจใส่คดี เดินทางเที่ยวอย่างเดียว เรียกแต่เงินอะไรต่างๆ ถ้าผมเรียกแต่เงินก็ต้องมีการจ่ายเงินจ่ายอะไรกัน เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรไปชี้แจงที่ศาลทุกท่านที่ทำให้ผมได้รับความเสียหาย ก็ไปชี้แจงที่ศาลแค่นั้นเองจบแค่นี้ เพราะฉะนั้นนับแต่วันนี้ใครที่พูดถึงให้ผมเสียหายก็ผมจะไปฟ้องศาลแล้วให้ไปชี้แจงที่ศาลจบ คือการกล่าวหาใครก็ได้ อย่างแม่แตงโมจะกล่าวหาผมก็ได้ แต่คุณต้องมีหลักฐาน ถ้าคุณไม่มีหลักฐาน คุณก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณพูดก็แค่นั้นแหละ กล่าวหาว่าผมไม่สนใจคดีเรียกแต่เงินอะไรต่างๆ ถ้ามันจริงก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าไม่ใช่ต้องรับผิดชอบเอง
เรื่องแม่แตงโมนะครับที่ไปให้สัมภาษณ์สื่อเสืออะไรต่างๆก็ขออนุญาตพูดสั้นๆนะครับ นะครับว่าผมไม่ได้เป็นตามที่เขากล่าวหาแค่นั้นแหละ ส่วนเรื่องการชี้แจงก็ขออนุญาตไปชี้แจงในศาล เพราะว่าถ้าผมได้รับความเสียหายเดี๋ยวผมก็จะใช้สิทธิ์ทางศาลก็ไป ไปสู้กันในศาลว่าผมได้มีพฤติกรรม ตามที่ถูกกล่าวหาหรือไม่ก็ขออนุญาตพูดสั้นๆผมขอใช้สิทธิทางศาลนะครับผมไม่ได้มีพฤติกรรมตามที่เป็นข่าวตามที่คุณแม่ให้สัมภาษณ์นะครับชัดเจนนะครับขอใช้สิทธิทางศาลนะครับ นะครับเดี๋ยวผมก็จะฟ้องร้องดำเนินคดีกับบุคคลที่ทำให้ผมเสียหายเอาสั้นๆก็ขอใช้สิทธิทางศาลแค่นั้นนะเพราะว่าผมไม่ได้เป็นไปตามที่คุณแม่กล่าวหา ชัดเจนนะครับสั้นๆนะครับเดี๋ยวผมฟ้องศาลนะครับชัดเจนนะครับ นะไม่ต้องถามอะไรอีกเพราะมานั่งตอบโต้ไม่เกิดประโยชน์นะ ไปทำให้คนที่เขามีปัญหากับผมเอาไปทำคอนเทนต์ต่อเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมฟ้องศาลแล้วก็ให้ทุกคนไปชี้แจงในศาลว่าผมเป็นไปตามที่เขากล่าวหาหรือไม่ นะครับเช่นเรื่องไม่การไม่เอาใจใส่คดีเดินทางเที่ยวอย่างเดียวเรียกแต่เงินอะไรต่างๆนะครับถ้าผมเรียกแต่เงินมันก็ต้องมีการจ่ายเงินจ่ายอะไรกันเพราะนั้นก็ ไม่เป็นไรไปชี้แจงที่ศาล นะครับทุกท่านที่ทำให้ผมได้รับความเสียหายก็ไปชี้แจงที่ศาลแค่นั้นเองนะครับ ชัดเจนนะครับให้ชี้แจงที่ศาลนะครับจบนะ อ่านะฮะจบแค่นี้เพราะนั้นนับแต่วันนี้ใครที่พูดถึงให้ผมเสียหายก็ผมก็จะไปฟ้องศาลแล้วก็ให้ไปชี้แจงที่ศาลจบ นะครับอืมนะครับไม่ต้องมาอะไรต่างๆคือการจะกล่าวหาใครก็ได้อย่างแม่แตงโมจะกล่าวหาผมก็ได้แต่คุณต้องมีหลักฐานถ้าคุณไม่มีหลักฐานคุณก็ต้อง รับผิดชอบในสิ่งที่คุณพูด ก็แค่นั้นแหละ นะกล่าวหาผมไม่สนใจคดีเรียกแต่เงินอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยถ้าเป็นจริงก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าไม่ใช่ต้องรับผิดชอบเอง นะครับนะเสียเวลาเวลานะครับชัดเจนนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะฟ้องศาลนะครับนะนะครับทุกคนทุกคนที่ทำให้ผมเสียหายฟ้องศาลและให้คุณไปชี้แจงในศาล ว่าผมไม่ทำคดีเอาแต่หนีเที่ยวเรียกแต่เงินอะไรต่างเนี่ยนะไอ้ตามที่คุณว่าเนี่ยคุณเอาหลักฐานไปชี้แจงที่ศาล จบชัดเจนนะครับนะเรื่องแตงโมเนี่ยไม่อยากพูดแล้วก็ไม่เป็นไร นะครับเดี๋ยวก็ไปฟ้องไปไปชี้แจงที่ศาล
คุณแม่ก็มีเหตุผลของคุณแม่ส่วนทนายเดชาก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องศาลซึ่งก็ไม่รู้นะคะว่าเรื่องนี้จะไปจบลงที่ตรงไหนค่ะแต่อย่าลืมนะคะว่าสามารถที่จะอัปเดตความเคลื่อนไหวได้ทาง TOP DARA เท่านั้นค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA กันด้วยนะคะอ่ะอ่ะอ่ะแต่ถ้าจะติดต่อโฆษณาต้องติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ กดยัง กดเลย